ไกลส่งไปถึง
สวัสดีครับผมอาจารย์ช้าง จิตประภัสสรพามาฟังเพลงเพราะๆนะครับในงานสัมมนานะครับเพลงนี้คือพลังบวกๆนะครับ
เธอนั้นได้ยินไหม ว่าใครคิดถึงเธอ
ใครที่กำลังซึมเศร้าต้องฟังเพลงนี้เลยครับ
เป็นห่วงเธอเสมอพับเพอทุกลมหายใจ
คุณจะได้ มีความกระชุ่มกระชวยและก็ดึงสิ่งดีพลังบวกๆเข้ามาครับเชิญฟังเลยครับ
จะนานล้านปีแส นจะส่งความรักไป จะไกลสุดแสนไกลส่งไปถึง ดาวนับล้านบนนภาและยิบตาแสงสดสวยต่างก็มุดดึงดูดดาวเข้ามาหา ดาวมีน้อยดาวผู้โต ดาวเสาโช วงแหวนสวยต่างก็มุดกอดอยู่กับคู่ของเขา ขอบคุณปรารถนาที่ส่งเธอมาคู่กับฉัน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ขึ้นมาได้
ครับฝากเพลงดีๆไว้นะครับใครที่กำลังซึมเศร้ากำลังท้อแท้สิ้นหวังนะครับ
ขอบคุณท้องฟ้าทะเลที่งาม สุดหัวใจ
ฟังเพลงนี้ครับ และติดต่อมาหาอาจารย์ช้างนะครับหรือใครเป็นศิลปินอยากดังนะครับ
จักรวาลและใจ จะยกให้เธอ
อยากให้อาจารย์ช้างนะครับ สอน mindset ให้และการแต่งเพลงให้นะครับ
เพียงคน เดี
ก็ติดต่อเข้ามาครับ ผมจะเป็นเพื่อนคุณและจะช่วยคุณครับ